สวัสดีครับ วันนี้ก็มาขอนำเสนอรูปห้อยคอของหลวงพ่ออินทร์แห่งวัดเกาะหงษ์นะครับ ท่านเป็นเกจิแห่งเมืองนครสวรรค์นะครับ โดยท่านเป็นที่เคารพรักศรัทธาของชาวนครสวรรค์เป็นอย่างมากนะครับ ท่านเป็นพระเกจิที่เก่งกล้าในเรื่องของการรักษาโรคการรักษากระดูกนะครับ เป็นที่พึ่งของชาวบ้านครับ ท่านเป็นเกจิยุคก่อน 2,500 นะครับ รูปใบนี้ก็จะเป็นรูปเก่าๆ สวยๆ กรอบเก่าเลยครับ โดยท่านเป็นที่เคารพบูชาของชาวนครสวรรค์เป็นอย่างยิ่งนะครับ พี่ๆท่านใดที่ชอบก็ทักสอบถามมาได้ครับ รูปใบนี้เก่าสวยแท้สวยสมบูรณ์เลยครับ ไม่มีที่ติไม่มีตำหนิตรงไหนเลยนะครับ โดยท่านหลวงพ่ออินทร์ท่านเป็นพระเกจิที่ชาวบ้านเคารพรักนะครับ ท่านบำเพ็ญคุณงามความดีไว้เยอะครับ คือเป็นที่พึ่งของชาวบ้านในการรักษาโรครักษากระดูกนะครับ รูปใบนี้ก็ท่านใดสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ราคาไม่แพงครับ ขอบคุณครับผม